สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้ Justice แล้วก็เป็นไพ่ The Magician อัศวินถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ The Star นะครับโอเคความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลนะครับตอนนี้ดาวประจำความรักของตัวคุณเองเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะในเรือนกลางฟ้าที่มีผลต่ออิทธิพลในเรื่องของ ดวงชะตาค่อนข้างเยอะเพราะอยู่ในเรือนเกณฑ์หมายความว่า ชาวตุลลัคนาตุลอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารกันที่ดีกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับมากขึ้นแต่มันมีนัยสำคัญตรงที่มีดาวอาทิตย์เนี่ยตั้งรับอยู่ที่ราศีตุลนะครับแล้วทำมุมตั้งฉากกับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่ด้วยอาจจะทำให้ลักษณะของชาวตุลลัคนาตุลนั้นอาจจะมีในเรื่องของประเด็นและปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับหรืออาจจะไปค่อนข้างเยอะก็แล้วแต่บุคคลเนาะแต่อยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นและปัญหาที่จะปล่อยวางไม่ได้นะครับแต่มันเป็นอะไรที่เรายังคงต้องจัดการต้องแก้ไขนี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลที่คุณอาจจะต้องพยายามตื่นรู้แล้วก็พยายามเข้าใจในบริบทของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะครับมีไพ่อัศวินถือดาบเห็นไหมบางครั้งเราก็อาจจะยังมีในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องบุกบ่าฝ่าฟันไปนะครับต้องใช้ในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจนะครับในการที่จะก้าว move ไปข้างหน้านะเพราะช่วงเนี้ยเรากับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ ติดต่อสื่อสารกันดีขึ้นนะครับแต่มันก็จะมีในเรื่องของความตึงๆอยู่บ้างมีความรู้สึกที่มีความขัดแย้งอยู่บ้างแต่นะครับไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะปรับและเคลียร์นะครับไปในทิศทางที่ดีมีไพ่ใบนี้คือThe Star The Star หมายถึงความหวังใหม่หมายถึงการปล่อยวางหมายถึงการหลุดพ้นหมายถึงอะไรที่มันทำให้เรามีความรู้สึกแบบสบายใจขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้เคลียร์กันนะครับหรือว่าได้ในลักษณะของการพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารกันในทิศทางที่ดีขึ้นก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ จบปัญหาในสิ่งเหล่านั้นหรือเราอาจจะแบบยุติในเรื่องของความรู้สึกกับปัญหาที่เป็น toxic relation นะครับทำให้เราสามารถที่จะมี passion ราชินีถือไม้มี passion ที่อยากจะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับเพราะว่าราชินีถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ตัวคุณค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นโคจรทับลัคมาจากภพเรือนลาภะด้วยจึงทำให้เรามีเสน่ห์เมตตามีในลักษณะของการที่มีออร่านะครับแต่ตำแหน่งที่อาทิตย์ทับนั้นเป็นนิดก็เลยทำให้เรามีลักษณะของการ มีการอ่อนอกอ่อนใจเล็กน้อยนะครับก็คือเหมือนแบบเรามีเสน่ห์ในการดึงดูดเพราะว่าเราอาจจะโอนอ่อนผ่อนตามได้ดีขึ้นก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะปรับและแก้ไขสถานการณ์ The Magician ได้ดีมากขึ้นอาจจะแบบด้วยคำพูดการติดต่อการสื่อสารในสิ่งต่างๆมันทำให้เขากับเรามีพลังงานบวกดีๆต่อกันที่ทำให้เรากับเขาสามารถที่จะ ค่อยๆเคลียร์นะครับจัดการหรือ แก้ไขปัญหานะครับเพราะ Justice ก็คือการตัดสินใจกับการเคลียร์ประเด็นกับปัญหานะครับแล้วมันก็หลุดพ้นไปเพราะ The Star มันคือความหวังใหม่ที่เราจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆอีกครั้งที่เรามาดูกันต่อนะครับว่าชาวตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มของความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับเด็กถือเหรียญ The Sun แสงสว่างมา <coughs> คิงถือเหรียญ10 ดาบจบแล้วแหละ Devil นะครับอิทธิพลใต้สำรับ1ดาบเนาะคือ Devil มาแสดงว่าสาเหตุทั้งหมดน่ะเกิดจากความไม่ชัดเจนเนาะก็อยากจะบอกว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรานะครับต้องตัดสินใจต้องมีปัญหาต้องมีประเด็นกันบ้างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมีลักษณะของความไม่ชัดเจนเข้ามาบ้างอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกไขว้เขวกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ไม่น้อยเนาะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะดูชัดเจนได้ดีขึ้นนะครับเรามาสังเกตดูนะไพ่ใบนี้คือ Devil คือรู้อยู่แล้วว่า Devil คือไม่ชัดเจนนะเนาะ มันอะไรเป็นแบบ something wrong อะแต่ว่าไพ่ The Sun เนี่ยมันคือของแท้มันคือสิ่งที่บ่งบอกว่ามันคือ แสงสว่างอะมันแปลว่าปิดยังไงก็ไม่มิดนะมันก็เลยแปลว่ามันจะมีความชัดเจนที่ดีขึ้นนี่คือพลังงานของไพ่จะบอกแบบนั้นเนาะมันก็จะค่อยๆแบบมีโอกาสแนวโน้มของการที่จะต้องทะเลาะกันในระดับหนึ่งแหละนะหรือว่าพยายามเคลียร์กันหรือพยายามที่จะตัดสินใจที่จะ เคลียร์ปัญหาต่างๆอะไรแบบนี้แต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็จะจบปัญหาตรงนั้นจากไพ่เดทเนี่ยไม่ใช่ไพ่เดทจากไพ่10ดาบ10ดาบคือการเคลียร์ปัญหาคือจบแล้วปัญหาเนี่ยมันเจ็บแต่จบแล้วนะครับเราจะได้มีความหวังใหม่นะ The Star คุณจะมีความหวังใหม่กับการที่เราจะเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับคุณลักษณะที่ดีเกิดขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์เด็กถือเหรียญค่อยเป็นค่อยไปเนาะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆเก็บมันไว้แต่อะไรที่มันเป็น toxic ต่างๆให้มันจบไปกับความรู้สึกในสิ่งที่เราควรที่จะต้องทิ้งมันไปนะครับให้เราพยายามฟื้นฟูสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มากที่สุดแล้วค่อยเป็นค่อยไป โอกาสของการเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกที่มีสิ่งดีๆต่อกันน่ะมันจะเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เรากับเขาสามารถที่จะมีอานุภาพของการเปลี่ยนแปลงหรือการไปต่อหรือการที่เรากับเขาจะได้สานสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากลับมามีโอกาสดีๆความรักที่มีความหวังมีความชื่นมื่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วเราอาจจะได้โอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ยคือดาวคู่ของคุณเนี่ยจะโคจรลงมานะครับอยู่ที่ภพเรือนลาภะเนาะแต่มันจะดีแต่มันก็จะมีความอึดอัดอยู่บ้างเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามในคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้ยังไงโอกาสของการค่อยๆปรับแล้วการฟื้นฟูเนี่ยจะยังคงมีต่อแล้วค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแต่แค่เราอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset นะครับจากในเรื่องของการที่ต้องใช้พลังงานของการที่เราต้องแบบ เขาเรียกว่าต้องศึกษาต้องเข้าใจกันนิดนึงนะ The Magician เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เป็นไพ่อย่างรู้หรือไพ่ที่หมายถึงการศึกษาการเรียนรู้การพัฒนากันและกันเนี่ยนะเราจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้หรือเราจะสามารถไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์สามารถที่จะยังคงอยู่ต่อกับในเรื่องของ การฟื้นฟูสภาวะอารมณ์และการฟื้นฟูในเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยสิ่งที่เราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนกับมีพลังงานของการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีถ้าคุณเห็นความหวังนะครับถ้าคุณมี passion ถ้าคุณมีความรู้สึกที่ดีนะ passion ก็หมายถึงแรงกระตุ้นนะครับที่เราอยากจะมีเขาอะถ้าเราสามารถที่จะแบบทำให้ทุกอย่างเหล่านี้มันพร้อมหรือมันไปต่อเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้แต่ถามว่าแล้วมันมีโอกาสของการจบกับความสัมพันธ์ได้ไหมมีไพ่10ดาบนะครับใครที่ไม่คุกใครที่มีความไม่ชัดเจนในบางกรณีหรือบางรายเนี่ยที่มันไม่ชัดเจนแล้วมันมี something wrong ที่ไม่สามารถปรับและเคลียร์กันได้จบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ จบไปนะครับมีโอกาสที่จะเลิกกันไปก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนน้อยส่วนมากจะค่อนข้างดูจบในลักษณะของการเคลียร์ประเด็นและปัญหากันได้มากกว่าก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นคุณอาจจะอยู่ในส่วนเยอะที่คุณจะแก้ไขปัญหาได้หรือคุณอาจจะอยู่ในส่วนน้อยที่คุณอยากจะจบแล้วคุณอยากจะ move on นะครับเพื่อที่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์เพราะตอนนี้เราอาจจะอยากโสดและเราไม่อยากจะมีใครเข้ามาในลักษณะของการที่ทำให้บั่นทอนในเรื่องของความรู้สึกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่บางคนอาจจะเลือกจบโดยการที่เลิกนะครับแล้วคุณอาจจะแบบรอคนอื่นที่ดีกว่าหรืออาจจะเป็นอยู่ในระยะทำใจ อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ราชินีถือไม้คุณยังมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจ ยังมีความรู้สึกที่ยังมีความหวัง ยังมีความรู้สึกที่ยังสามารถที่จะ ทำให้สะกดใจเขาได้อะคำว่าสะกดใจไม่ได้แปลว่ามีเวทมนต์จริงๆหรอกนะครับ แปลว่าคุณยังมีอิทธิพลนะครับในเรื่องของความรู้สึกที่เขายังไม่สามารถปล่อยวางคุณได้ หรือพูดง่ายๆคือเขายังรักยังรู้สึกดีกับคุณแหละ ถึงแม้เขาจะร้ายกับคุณ ถึงแม้เขาจะมี something blah blah แต่ยังไงเขาก็ยังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังไปอยากไปต่อกับความรู้สึกกับตัวคุณแหละ อยู่ที่ว่าตัวคุณจะปล่อยมือกับเขาก่อนไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจหรือว่าต้องเลือกทางเดินของคุณอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าใครที่ต้องการที่จะไปต่อก็พยายามปรับหรือว่าเคลียร์นะครับนะ justice ก็คือต้อง balance สมดุลไปสำหรับใครที่ต้องการไปต่อนะครับ ต้องการเคลียร์ต้องการปลดเปลื้องพันธนาการสิ่งต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะมี King ถือเหรียญคุณต้องพยายามเข้มแข็งต้อง strong นะครับ ต้อง strong นิดนึง คือเข้มแข็งนิดนึงอ่ะ หรือว่าพยายามมั่นคงต่อในเรื่องของสภาวะอารมณ์ สภาวะจิตใจนะครับ แล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ 1 ดาบมา 1 ดาบเนี่ยเป็นการตัดจบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆ และมั่นคงต่อในเรื่องของสถานะ ความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีร่วมกัน มันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมามีโอกาสดีๆ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องจบไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราสามารถฟื้นฟู เราสามารถที่จะหลุดพ้นปัญหาแล้วก็เยียวยาตรงนั้นได้ แล้วคุณก็รอคนที่มีสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับ แบบนั้นก็ได้เช่นกันนะ ก็อยากจะบอกว่า ขอให้คุณพยายามเลือกทางเดินของคุณให้ดีที่สุด โดยการที่ต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้มาก ถ้าคุณยังมองเห็นโอกาส คุณอยากไปต่อ คุณก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดคุณมองไม่เห็นอนาคตนะครับ ก็แนะนำว่าคุณก็ควรที่จะต้องถอยออกจากความสัมพันธ์แล้วค่อยๆขยับออกไปแล้ว move on จะดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ใครต้องการดูดวงแบบส่วนตัว หรือเป็นดวงของคุณเองคนเดียว หรือแม่นกว่านี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ